สวัสดีค่ะดีไซน์ดีไซน์เมื่อกี้เราไปเจออะไรมา
ดูสิ
ไม่อุ้ยกี่ลูกชิ้นอยู่ตุยตุยตุยเลโก้ไม่เมื่อกี้เราไปเจอลาบูบู
เลโก้
secret มาทุกคนตัว secret พี่เกียวเห็นไหมเมื่อกี้ พี่เกียวยังไม่เห็นนะพี่เกียวเดินผ่านนะ ใช่ ไหนไหนไหนนี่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 
แม่มันห้อยได้
ไหน เฮ้ยนี่ลาบูบู secret มันเป็นเลโก้นะทุกคนอะเจ้าของร้านไปไหนแล้ว เอาตัว secret ค่ะ เอาตัว secret
มันจะได้หรือเปล่า
มันคือเลโก้นี่ถ้าต่อมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่มันจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าจะเป็นตัวลาบูบูทุกคน กล่องละ100 บาทอ่ะหยิบเลยค่ะพุ้ยพัดลมน่ารักดีไซน์ชอบอันนี้ใช่ไหม
ไหนใช่
ขอดูก่อน
หรือว่าอันนี้ก็ได้
แต่นี่มันจะตั้งนะมันจะถือไม่ได้นะลูก มันแบบตั้งถ้าอันแบบนั้นแม่ว่าแบบนั้นดีกว่านะตั้งก็ได้ถือก็ได้ใช่ไหม
แต่มันเท่ดิมีไฟ
ฮะแต่อันนี้มันเท่ดูดิเท่เนาะพี่เกียว
ไหน
เท่ไหม
มีไฟด้วยนะ
ลองเทียบกันซิอันไหนเย็นกว่ากัน
อันนี้เย็นกว่า
อ๋อ ร้อยเท่ากันหมดเลยเหรอคะพัดลม
พัดลมอันนั้นที่เป็นแบบขี่รถจะ150
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะคะที่จับที่เนี่ย
จากนี้ 100เดียว
สีม่วงร้อยเดียว
แล้วนี้อ่ะ
อันใหญ่150
โอ้มีไฟใช่
มันเท่แต่ว่ามัน ตั้งได้อย่างเดียวเวลาจับมันจับลำบากถ้านี้ตั้งได้จับได้ อะเอาลาบูบูลาบูบูเอามาแล้วเหรอขอดูหน่อยค่ะ
อยู่นี่
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้
อยากได้สักอย่าง
เดี๋ยวเราจะกลับไปต่อกัน นี่ตัว secret ด้วยนะ
อ้าว ไม่เก็บอะต่อยากไหม
สีตามหน้ากล่องเลยใช่ไหมคะโอเคอะ อันไหนอีกดีไซน์จะซื้อลาบูบูกับพัดลมดีไซน์เลือกพัดลมเหมือนค่ะจานใหญ่เลยเหรอเฮ้ยถ้าแบบนี้เรามีที่บ้านแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย
มันแต่ว่ามันใหญ่เกินอันนั้นอะ
ใหญ่กว่านี้นิดนึงมันก็ใหญ่อยู่ดีนะ
มันพับได้
ใช่มันพับได้ แต่อันนี้ถ้าหนูเข้าแถวแบบว่าเรียนพละหรือว่าเรียนเนตรนารีมันจะใหญ่เกินไปนะถ้าอันนั้นอะ
แต่ว่าอันนี้เย็นมาก
พกได้ เอาไหม
เอา
เพราะว่าพัดลมดีไซน์ไม่มีแล้วพังหมดแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวนี้เป็นสับปะรดดีไซน์ ดีไซน์ชอบสับปะรดหรือชอบอะไร
ฮะ
เนี่ยเป็นรถนี่เท่จริงแต่มัน
ชอบคุโรมิแหละ
โอเค เป็นไงคะ
มีเบอร์เดียวไม่แรงด้วย
ฮะ
อันนี้มีเบอร์เดียวแล้วก็ไม่แรง
มีเบอร์เดียวแล้วก็ไม่แรงไหนดูดิ แต่มันมีสายห้อยใช่ไหมห้อยกระเป๋าห้อยแขนได้อันนี้มันไม่มีไหน
ใช่
โอเคก็แล้วแต่ชอบ สีม่วงก็น่ารักดี
ใช่
อ๋อมันแยกได้ใช่ไหมคะไหนดูดิ
ใช่
อ๋ออันนี้พัดลมอันนี้ไหนดึงออกมาใหม่แม่ให้แม่จับให้อะ ก็คือมันสามารถเมื่อกี้เราไม่ได้ทันดูนะทุกคน
ใช่แหละ
นี่ไงแยกไอ้ตรงนี้ออกมาได้เวลาที่เราจะถือเนาะแต่ถ้าเวลาจะตั้งอะใส่
สร้างก็ใส่
นี่เวลาจะตั้งก็ใส่แบบนี้ก็เอาตั้งได้โอเค ถูกต้องเลือกอันนี้แหละดีแล้วไป จ่ายตังค์แล้วนี่นะทุกคนลาบูบูอยู่นี่ เดี๋ยวกลับบ้านไปต่อกันไปกลับบ้านพี่เกียวไปนู่นแล้ว <laughs> โอเคถูกใจไหมมีพัดลมไปโรงเรียนแล้วเพราะว่าอันเดิมเสียใช่ปะโอเคกลับบ้านกันบ๊ายบายนะคะทุกคนจุ๊บเม้ง
ใช่